สวัสดีค่ะออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนมิถุนายนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม เป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันได้เด็กเหรียญมา คืออาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือจะเป็นนักวิชาการก็ได้นะคะ คือการมองการดูการพิจารณา การดูเหตุดูผล การดูงานต่างๆ ที่มันมีทั้งแง่ดีแง่เสียเขาหาข้อมูลเขาดูนู่นดูนี่ดูนั่น ดูจนละเอียดถี่ถ้วนแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังเนี่ย6ดาบ มันต้องหาข้อมูลอย่างหนักเลยอ่ะ มันต้องหาข้อมูลแบบยากลำบากมาก แล้วต้องแบบเขาเรียกว่ามีความมานะอดทนสูงมากที่จะหาข้อมูลแล้วจะให้มันไปในทิศทางที่ฟังแล้วมันไม่แตกแยกฟังแล้วมันได้ผลฟังแล้วมันดี เพราะว่าให้มันเกิดความสำเร็จนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ มันทำยากมันทำได้หลายๆอย่างออกมาดีออกมาถูกต้อง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย The Tower สิ่งที่ถูกต้องนะคะ มันจะอยู่ เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีใครนะไม่ทำผิดไม่มี มันมีคนทำผิดกันทั้งนั้นล่ะค่ะ ในตัวคนเนี่ย คนที่ไม่ทำผิดอะไรเลยเนี่ย มันคือคนที่ไม่ได้ทำอะไร แต่คนที่ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมักจะมีความผิดพลาดเสมอๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดพลาดแล้วเรารู้แล้วเราหยุดแล้วเราแก้ไขมันซะ ทำให้มันถูกต้องซะทำให้มันดีซะทำให้มันโปร่งใสซะนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะอยู่กันได้ แต่ถามว่ามันพังไหมความไม่จริงอ่ะมันก็ต้องพัง มันจะอยู่ได้เข้าความจริงเท่านั้น คนที่คิดไม่ดีก็จะพังด้วยตัวของตัวเองนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาหาข้อมูลมาอย่างดี ถึงแม้จะเหนื่อยยากเหนื่อยแสนเข็ญแค่ไหนก็เถอะ แต่เขาหาข้อมูลมาด้วยความเป็นจริง ข้อมูลจริงๆเลยนะคะ แล้วทำให้คนเนี่ยตื่นทำให้คนเนี่ยรู้ทำให้สิ่งที่เป็นความจริงมันจะเปิดเผยต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้เนี่ยก็ได้อัศวินถ้วย ข้อมูลที่ถูกต้องที่มีข้อมูลที่ดี แล้วมีหลักการที่ใช้ได้ และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ค่ะ เจรจาการอยู่การคุยกันนะคะ คุยกันอย่างตรงไปตรงมา มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำร้ายใคร เรารู้แล้วว่าเขาไม่ดี เรารู้แล้วว่าเขาไม่ดี จะต้องโชว์ให้ออกมาอย่างเงี้ย เราต้องไปคุยกับเขาก่อน พอ 1 2 3 แล้วอ้าวเฮ้ยเขายังทู่ซีอยู่ นั่นแหละค่ะ ผลสุดท้ายเขาก็ต้องรับกรรมของเขาอะนะคะ สรุปก็คืออัศวินเหรียญจะมีการรับผิดชอบ แล้วก็จะมีพันธมิตรที่ดี จะมีประสบการณ์ใหม่ๆมาให้เรา เขารู้ไงว่าอันเนี้ยมันทำไม่ได้ อันเนี้ยมันทำได้ อันเนี้ยมันไปได้ อันเนี้ยเราร่วมกันได้ เขาจะคิดได้ เขาจะรู้อะนะคะ ชาวราศีมิถุน เดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะ ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องแก้ไขอะไรอีกไหม คุณต้องพินิจพิจารณาให้ถ้วนถี่นะคะ พอเราพิจารณาถ้วนถี่เนี่ยเราจะเจอกับคำตอบที่มันใช่สำหรับเราเลย ก็ทำสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้นะคะ เราก็ต้องยึดหลักสิ่งที่ถูกต้อง สำหรับคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสมัครสมาชิกให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ